พ่อจ๋าแม่จ๋ามาช่วยโรงเรียนหนูพัฒนานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
วันนี้พวกเราเตรียมงานวันที่2หลวงพ่อไก่จากวัดนนแปะและคณะนำทีมมาฉีดน้ำล้างคราบสกปรกเพื่อให้พี่ๆได้ระบายสีทำสนาม BBL Brain Based Learning พวกเราขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สุดท้ายนี้มีภาพปริศนาธรรมจาก หลวงพ่อไก่วัดโนนแปะให้ทุกท่านได้นำไปตีความ เพื่อจะได้ดวงตาเห็นธรรมในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาและให้ความอุปการะด้วยดีตลอดมา เราทุกคนจะจดจำไว้ในใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์นี้เรามีนัดกันที่โรงเรียนบ้านดอนนะครับ